ค่ะ เพื่อนๆคงแปลกใจนะคะว่าทำไมดิฉันถึงมุ่งตรงเกี่ยวกับเรื่องของฮุนเซนและตระกูลของเขาเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเราทำไมถึงกลับมาในเรื่องที่ฟังดูเหมือนจะเป็นเรื่องมูเตลูในแง่ที่เป็นบรรดาศักดิ์ต่างๆ ดิฉันอยากจะมุ่งไปสู่การยกระดับฐานะของฮุนเซนให้เป็นเสมือนนักปกครองชั้นสูงในสมัยโบราณย้อนไปหลายๆคลิปที่ผ่านมาของอภิญญาร้อยแปดที่พูดถึงการทำนายของโหราศาสตร์ไทยที่มีต่อการเมืองกัมพูชา และมีการทำนายไว้ล่วงหน้าเป็นสิบกว่าปีมาแล้วนะคะว่า ผู้ปกครองของเมืองนี้จะมีลักษณะเหมือนเหมือนชนสามัญที่จะขึ้นมาเป็นผู้ปกครองเยี่ยงกษัตริย์อันนั้นก็เป็นประการหนึ่งนะคะ แล้วเมื่อดิฉันมองย้อนไปในอดีต มันเคยเกิดขึ้นมาในยุคที่สยามเนี่ยเคยส่งตัวแทนพระเนตรพระกรรณไปปกครองที่เมืองพระตะบอง และเมื่อเจเนเรชันต่อมาลักษณะของการปกครองที่สั่งสมอำนาจมายาวนาน ก็ทำให้ตัวแทนของพระตะบอง คือตระกูลอภัยภูเบศรของสยามเนี่ย ได้แสดงกริยาที่เป็นลักษณะกระด้างกระเดื่องต่อกษัตริย์เขมรซึ่งกลับมาปกครองทีหลัง ซึ่งเหตุการณ์นั้นเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่คล้ายๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกัมพูชาขณะนี้นะคะ มันเป็นยุคต่างรอยกันก็จริง แต่ดิฉันอยากจะให้เฝ้ามองว่าในตระกูลของฮุนเซนเนี่ยมีอำนาจบาตรใหญ่อยู่ในกัมพูชามาก่อนนะคะ กระทั่งมีข้อตกลงของเขมรสี่ฝ่ายในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง แล้วจึงมีการสถาปนาให้เกิดการเลือกตั้งขึ้นมาใหม่เพื่อให้เกิดการปรองดองของทุกฝ่าย และในธรรมนูญของข้อตกลงของสัญญาปารีสในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ดังบรรจุไว้ว่าจะต้องมีการรื้อฟื้นระบอบพระมหากษัตริย์ขึ้นมาในกัมพูชาอีกด้วย ซึ่งระบอบนี้ได้เว้นว่างในกัมพูชาไปตั้งแต่ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะ ซึ่งหมายความว่าผ่านไปถึงสองทศวรรษระบอบกษัตริย์จึงถูกกลับมารื้อฟื้นอีกครั้ง และกว่าจะรื้อฟื้นได้ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับความหวาดระแวงที่มีต่อพระบาทนโรดมสีหนุในฐานะที่พระองค์เคยเล่นการเมืองมาก่อนตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าห้า มาจนถึงปัจจุบันคือ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เพราะพระองค์ก็เป็นหนึ่งในตัวแทนของผู้เจรจาให้เกิดวิธีการปรองดอง และตัวของพระองค์เองก็มีพรรคการเมืองที่จะลงแข่งขันด้วยขณะนั้น คือพรรคฟุนซินเปก ด้วยเหตุการณ์เหล่านี้ระบอบกษัตริย์เขมรมีความไม่เป็นที่วางใจของผู้ถือครองอำนาจเก่าอยู่ และด้วยเหตุนั้นจนแม้กระทั่งว่าเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเป็นกษัตริย์พระบาทพระบรมนาถนโรดมสีหมุนี คือกษัตริย์สีหมุนีแม้จะครองราชย์มาได้สิบหกปีแล้วก็ตาม ก็ยังเห็นว่าพระองค์เนี่ยอยู่ในใต้ฐานอำนาจของตระกูลฮุนมาตลอด เรื่องเหล่านี้เป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์ของชาวเขมรหรือนักการเมืองนักอิสระชนบางกลุ่ม ก็จะถูกจับกุมทันทีเข้าคุก โดยไม่มีการประนีประนอมหรือมีการประกันตัวด้วยซ้ำ ระบอบกษัตริย์เขมรเนี่ยก็กลายเป็นเครื่องมือในการที่ฮุนเซนได้ใช้ทำลาย ฝ่ายต่อต้านตนเองอีก ส่วนในฐานะของกษัตริย์นโรดมสีหมุนีนั้นก็ดูเหมือนว่าพระองค์ได้ทำหน้าที่ของการเป็นประมุขสูงสุดของประเทศในแง่เป็นศูนย์รวมจิตใจ แต่กระนั้นก็ตามเมื่อมองเข้าไปในพระราชพิธีของราชสำนักแล้วเนี่ยจะเห็นว่าแม้จะเป็นทางการและมีพิธีทูตานุทูตอย่างมากก็ตาม แต่ก็จะเห็นว่าในแง่ของความสำคัญหรือลำดับชั้นในการเสนอข่าวสารที่ผ่านทางสถานีวิทยุแห่งชาติหรือ ที วี เค ตตก ของกัมพูชานั้นจะให้ความสำคัญสูงสุดต่อสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซนในทุกๆกรณี ดังนั้นจะเห็นว่าในบรรดาออกยาเสนาบดีหรือในรัฐมนตรีต่างๆของกัมพูชาเนี่ยเกือบทุกคนเลย เวลาที่จะรายงานหรือแสดงให้ข่าวสารต่อบ้านเมือง หรือมีการปาฐกถาใดๆเนี่ยบุคคลแรกที่เขาจะพร่ำพรรณนาถึงความดีงามสูงสุดเนี่ยก็คือสมเด็จอัครมหาเสนาบดีฮุนเซน ไม่ได้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการรำลึกถึงหรือกล่าวนามในองค์พระมหากษัตริย์เลยด้วยซ้ำนี่เป็นตัวอย่างแรกๆที่ให้ข้อสังเกตเป็นการผลิตซ้ำคำทำนายในอดีตที่กล่าวถึงกัมพูชามีลักษณะของความเป็นสองนคราและอีกข้อหนึ่งที่กล่าวไว้เป็นคำทำนาย เพราะเราไม่นึกว่าอีกสิบสองปีต่อมาเราจะนำคำกล่าวดังกล่าวมาอ้างถึงในพฤติกรรมของผู้นำกัมพูชาสามัญชน แต่มีลักษณะของการแสดงส่วนตนในเชิงอำนาจที่สูงสุดเทียบเท่าหรือมากกว่าองค์พระมหากษัตริย์เหนือหัวด้วยซ้ำ ในลักษณะดังกล่าวนี้ดิฉันจะขอย้อนไปถึงพิธีกรรมต่างๆในสมัยพระบาทนโรดมหรือในสมัยอินโดจีน คือตระกูลอภัยภูเบศรก็เป็นที่น่ารำคาญจิตรำคาญใจ แต่ก่อนหน้าที่รัฐบาลอินโดจีนจะมาเนี่ยในยุคของอภัยภูเบศรที่รุ่งเรืองสูงสุดพระยาอภัย ซึ่งก่อนหน้านั้นเป็นออกยาเขมรนะ แล้วก็เคยถูกส่งไปออกศึกที่เมืองกัมโปด ได้ต่อมาได้กลายเป็นต่างพระเนตรพระกันทางฝ่ายกษัตริย์สยามไปและเมื่อถูกแต่งตั้งให้ไปปกครองที่เมืองบาตัมบองนั้น ก็กลายเป็นว่าในความที่ห่างไกลจากสยามเนี่ย คือในทางฝ่ายของเขมรเองก็จะมองว่าออกยาพระตะบองคนนี้เนี่ยได้แสดงความกระด้างกระเดื่องต่อเขมร แต่ทีนี้ดิฉันจะตั้งสังเขปลงมาว่าสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เห็นถึงความที่เป็นตระกูลอภัยภูเบศรในยิ่งใหญ่ในสมัยขณะนั้นก็คือการที่ตระกูลอภัยภูเบศรเนี่ยมักจะสร้างวัดประจำตระกูลขึ้นมาอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะกรณีที่ต่อมาเนี่ยตระกูลอภัยภูเบศรได้เกิดหายนะในครอบครัวคือถูกจับส่งไปเวียดนาม แต่ก่อนหน้านั้นเขาก็มีการสร้างวัดมาเรื่อยๆ มีการทนุบำรุง และมีสองพิธีกรรมที่จะเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของตระกูลอภัยภูเบศรแห่งพระตะบองก็คือพิธีการวันเกิดและพิธีกรรมแห่งความตาย กลับมาสู่ยุคออกยากลาโหมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของกัมพูชาขณะนี้และเทียบเท่ากับเป็นบรรดาศักดิ์ในอดีตเลยนะคะถ้าจะเทียบแล้วก็ไม่ต่างกับของสมัยเจ้าเมืองพระตะบองจริงๆในแง่ของการเปรียบเทียบในยศถาบรรดาศักดิ์และก็อำนาจวาสนารวมทั้งตลอดจนอำนาจการปกครองเนี่ยคือมาถึงยุคของสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเตโชฮุนเซนเนี่ยเขาก็จะมีความยิ่งใหญ่อลังการได้รับการอวยยศหรือว่าได้รับการอวยยศในที่นี้หมายถึงว่าได้รับการอวยจากผู้ที่มีตำแหน่งรองรองลงมาคือจริงๆแล้วเนี่ยฮุนเซนได้อวยยศตัวเองจนขึ้นไปสู่ลำดับสูงสุดแล้วลำดับล่างๆลงมาเขาก็ได้อวยยศให้ไม่ต่างกันแต่ว่ามีตำแหน่งในบรรดาศักดิ์นั้นคือเป็นชั้นรองของตนคือในกลุ่มคนเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จ ซอเคงสมเด็จเตียบัน สมเด็จเยอะแยะไปหมดอะนะคะรวมทั้งตระกูลของฮุนเซนเองก็มีสมเด็จทุกคนก็คือภรรยาตนเองก็เป็นสมเด็จกิติบัณฑิตบิดาของตนเองก็เป็นสมเด็จแล้วก็พอมีพี่ชายซึ่งเป็นเจ้าเมืองกำปงจามก็เป็นสมเด็จการแต่งตั้งให้เป็นสมเด็จก็เท่ากับว่าในตระกูลของฮุนเซนเนี่ยทุกคนรวมทั้งภรรยาของตนเองก็เป็นสมเด็จด้วยเนี่ยก็เทียบเท่ากับระดับของความเป็นเจ้าเมืองเลยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือในพิธีกรรมแห่งความตายของสมาชิกในครอบครัวฮุนเนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็จะมีลักษณะที่อลังการยิ่งใหญ่ถึงขั้นว่าแม้แต่สมเด็จกรมพระนโรดมแต่ในตระกูลนโรดมสมาชิกซึ่งเกิดมาเป็นเชื้อพระวงศ์อย่างรณฤทธิ์ซึ่งถึงแก่พิลาไลยและจัดพิธีศพที่กรุงพนมเปญนั้นก็จัดในชั้นเทียบเท่ากับบรรดาศักดิ์ของสมเด็จทั่วไปในกัมพูชาซึ่งเป็นนักการเมืองแต่เทียบไม่ได้กับสมาชิกชั้นสมเด็จของตระกูลฮุนเซนนะซึ่งเป็นทั้งบิดาและก็พี่ชายของฮุนเซนแต่ทีนี้ดิฉันก่อนจะไปถึงว่าพิธีกรรมเหล่านั้นคืออะไรเนี่ยดิฉันขอย้ำนิดนึงว่าเอ๊ะแล้วในเมื่อเจ้าพระยาเมืองพระตะบองอย่างเจ้าพระยาอภัยภูเบศรที่เวลามีพิธีกรรมด้านวันเกิดหรือวันตายที่ยิ่งใหญ่อลังการเนี่ยทางฮุนเซนก็มีเหมือนกันแต่ความที่เขาปิดบังวันเกิดเพราะฉะนั้นเนี่ยในวันเกิดของฮุนเซนเนี่ยไม่มีการอวยยศไม่มีการเฉลิมฉลองหรืออะไรมาก่อนเลยวันเดือนปีเกิดของฮุนเซนยังถือเป็นความลับแล้วก็ไม่ถูกเปิดเผยคือไม่ถูกนำมาเป็นความสำคัญในตัวตนของฮุนเซนแต่สิ่งที่ฮุนเซนให้ความสำคัญคือสมาชิกของตระกูลของเขาทุกคนเมื่อเกิดการเสียชีวิตขึ้นมาเนี่ยเขาให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกๆเลยนะคะกรณีบิดาของเขาฮุนเนงเนี่ยก็ได้มีการทำพิธีกรรมที่วัดประจำของพวกนักการเมืองแล้วก็ของเจ้าเช่นกันคือใช้วัดเดียวกันนะคะก็คือวัดบตุมไตอย่างที่ทราบว่าวัดเนี่ยเป็นวัดในสมัยกษัตริย์นโรดมยุคอินโดจีนต่อนนั้นมาก็เป็นพิธีกรรมเรื่อยมาว่าในตระกูลของนโรดมหรือศรีสวัสดิ์เนี่ย เมื่อมีพิธีกรรมทางพุทธศาสนาเนี่ยก็จะมาที่วัดแห่งนี้คือวัดโบตุมบไตแต่พอในยุคที่เกิดการถ่ายเปลี่ยนให้มีความสลักความสำคัญเท่ากับเมื่อมีการสถาปนาระบอบพระมหากษัตริย์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะก็จะเห็นเลยว่านักการเมืองเองก็มายุ่มย่ามหรือใช้ วัดหลวงแห่งเนี่ยเป็นกลายเป็นวัดประจำของ เหล่านักการเมืองชั้นบรรดาศักดิ์ชั้นขุนนางหรือชั้นสมเด็จหรือชั้นสมเด็จเจ้าพระยาไปเกือบทั้งสิ้น แล้วก็ทำให้เกิดข้อเปรียบเทียบถึงถึงลักษณะของพิธีกรรมแห่งความตายของชนชั้นที่ได้รับการสถาปนาบรรดาศักดิ์ซึ่งเป็นกลุ่มเดียวกับระบอบฮุนเซน กับชนชั้นที่เป็นที่มีฐานะเป็นราชนิกูลหรือเป็นเชื้อพระวงศ์โดยตรงอย่างไรก็ตามเนี่ยไม่มีชนชั้นไหนเลยที่จะเทียบเท่ากับอย่างเช่นงานพิธีกรรมงานศพของตระกูลสมาชิกฮุนเซนได้บิดาของเขาเนี่ยก็ได้ใช้วัดโบตุมโบไตเป็นที่ฌาปนกิจและทำพิธีกรรมอย่างเอิกเกริกความที่ถือตนว่าเป็นผู้นำอย่างเป็นทางการของประเทศเนี่ยทำให้สมาชิกของตระกูลของฮุนเซนเนี่ยเมื่อเสียชีวิตลงเนี่ยเหล่าคณานุราชการหรือรัฐมนตรีประจำกระทรวงทบวงกรมเหล่าทัพต่างๆเนี่ยก็จะเดินหน้าตบเท้าเข้าไปแสดงพิธีการเคารพศพอย่างที่เห็นเป็นเอกเริกเลยกรณีที่พี่ชายของเขาเสียชีวิตลงเมื่อปีที่แล้วเกิดการตบเท้ากันเข้าไปทำพิธีเคารพศพอย่างมโหฬารเลยในครั้งนั้นเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ดิฉันได้เห็นถึงข้อสังเกตในความไม่ปกติของตระกูลฮุนขึ้นมาที่กล่าวว่าไม่ปกติคือคือว่าในพิธีกรรมแห่งความตายเนี่ยมันถูกยกระดับขึ้นไปหรือให้ดูเสมือนว่าแตกต่างจากชั้นขุนนางบรรดาศักดิ์ทั้งหมดของประเทศคือมีการก่อสร้างเจดีย์ขนาดใหญ่เพื่อบรรจุโลงศพในฐานใต้พระเจดีย์คือในความเชื่อเรื่องการบรรจุอัฐิของผู้มีบุญญาวาสนาไว้ในองค์เจดีย์เนี่ยได้มีอยู่แล้วนะในกัมพูชาเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเหล่านี้เมื่อเผากระดูกแล้วก็นำกระดูกบางส่วนไปเก็บไว้เป็นชั้นเล็กๆที่ทางวัดอาจจะจัดให้จะไม่ได้เป็นพิธีกรรมแบบเคยมีอยู่แล้วมันได้สูญหายไปในระยะหนึ่งแต่เมื่อกลับมารื้อฟื้นใหม่ตระกูลของสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซนเนี่ยก็ได้รื้อฟื้นให้มันเป็นกรณีที่ยิ่งใหญ่พิเศษเฉพาะตนในลักษณะของการนำโลงหรือหีบศพลงไปบรรจุใต้ฐานเจดีย์เรายังไม่เห็นในตระกูลอื่นเลยหรือแม้แต่ในราชนิกูลก็ยังใช้แบบพิธีการดั้งเดิมเท่าที่ดิฉันสังเกตมายังไม่เห็นพิธีกรรมของราชนิกูลที่มีการนำเอาอัฐิของแต่ละบุคคลที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยไปบรรจุใน องค์พระเจดีย์อาจจะมีการกระทำกันอย่างเป็นการเฉพาะแต่ไม่มีการเปิดเผยข่าวสารดังเช่นของตระกูลของสมเด็จฮุนเซนเช่นทุกวันนี้แล้วก็ไม่ได้นำมาบรรจุไว้ที่องค์พระเจดีย์อย่างวัดโบตุมโบไตหรือวัดอุณาโลมเช่นในอดีตแต่ทีนี้เมื่อเกิดกรณีของตระกูลฮุนเซนได้ทำพิธีกรรมอันแตกต่างขึ้นไปอย่างชัดเจนเลยที่เปิดเผยก็คือกรณีที่เป็นพี่ชายสมเด็จพี่ชายของสมเด็จเตโชฮุนเซนในครั้งนั้นเนี่ยเราได้เห็นเลยว่ามันมีลักษณะของการก้ำกึ่งระหว่างพิธีกรรมแบบทางพุทธและพิธีกรรมแบบทางจีนก็คือมีการอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับและเราก็เลยได้ทราบว่าตระกูลของสมเด็จฮุนเซนเนี่ยได้มีวัดประจำตระกูลไว้แล้วอยู่ในเมืองกำปงจามและเมื่อมีพิธีกรรมของสมาชิกคนแรกที่เสียชีวิตและบรรจุหีบศพไว้ในฐานเจดีย์เนี่ยก็มีการก่อสร้างซึ่งในองค์เจดีย์พี่ชายของฮุนเซนเนี่ยก็ยังมีฐานองค์เจดีย์ที่เตรียมรอหีบศพลำดับต่อไปซึ่งอาจจะเป็นสมาชิกคนอื่นๆ แต่แรกดิฉันเองก็เดาว่าน่าจะเป็นของสมเด็จฮุนเซนหรือไม่ในหีบว่างที่ข้างๆของหีบพี่ชายนายฮุนเนงนั้นแต่ปรากฏว่าภรรยาของฮุนเซนเองได้ไปสร้างองค์เจดีย์เอาไว้เพื่อรอบรรจุหีบศพของเขาเผยออกมาว่าในพิธีกรรมแห่งความตายอันยิ่งใหญ่ซึ่งเรื่องเหล่านี้ในสมัยยุคกลางก็มีการกระทำสืบมานะในกลุ่มของผู้เป็นเจ้าครองนครแต่เมื่อเป็นในยุคของฮุนเซนและเป็นยุคของ Modern State หรือเป็นสังคมสมัยใหม่แล้วเนี่ยการมาเกิดพิธีกรรมอย่างเงี้ยก็เลยทำให้อัตลักษณ์ของการทำพิธีกรรมผสมผสานระหว่างพิธีกรรมดั้งเดิมแบบพุทธซึ่งเราเห็นมาตั้งแต่ยุคต้นรัตนโกสินทร์และในยุคของกษัตริย์เขมรก็ใช้พิธีกรรมเช่นเดียวกันทีนี้พอมาถึงยุคของสมเด็จฮุนเซนได้เกิดพิธีกรรมใหม่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยทำให้ดิฉันย้อนไปมองในสมัยยุคกลางของชัยวรมันที่เจ็ดก็มีการกล่าวว่าจริงๆพระศพของชัยวรมันที่เจ็ดและพระชายาถูกนำไปทางทิศตะวันตกขององค์ปราสาทเมืองพระนครและได้มีการฝังพระศพของพระองค์นะคะซึ่งเรื่องนี้หรือเปล่าดิฉันไม่ทราบแต่ว่าดิฉันให้ข้อสังเกตว่าการรื้อฟื้นประเพณีการฝังหีบศพลงในฐานองค์เจดีย์นี้ซึ่งเหมือนเหมือนกับได้เกิดขึ้นในยุคของสมเด็จฮุนเซนและเป็นยุคที่เป็น modern state หรือเป็นสังคมใหม่แล้วถ้าเก่าไปกว่านั้นก็เป็นยุคของอภัยภูเบศรแต่ก็อภัยภูเบศรก็ใช้พิธีกรรมแบบยุคของรัตนโกสินทร์หรือเป็นยุคเดียวกับกษัตริย์เขมรคือมีการเผาและบรรจุอัฐิกระดูกในฐานองค์เจดีย์อาจจะเป็นฐานองค์เจดีย์ที่ใหญ่พอสมควรสำหรับออกยาเสนาเมืองระดับเจ้าพระยาอย่างอภัยภูเบศรแต่สำหรับของฮุนเซนนั้นดิฉันไม่ทราบว่าเขาเกิดแรงบันดาลใจย้อนไปถึงสมัยชัยวรมันที่เจ็ดที่มีการฝังพระศพหรือเปล่าแต่นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นและพิธีกรรมที่เราเห็นการฝังศพแบบที่เราพบมีการบรรจุหีบศพลงไปในฐานองค์เจดีย์แล้วก็กลบด้วยดิน รดด้วยน้ำโปรยด้วยข้าวตอกดอกไม้ให้เกิดความชุ่มฉ่ำสมบูรณ์สวยงามและจากนั้นก็ฝังดินกลบให้แน่นแต่จะมีการโบกปูนหรือเปล่านั้นเราไม่เห็นในพิธีกรรมของการโบกปูนถ้าเป็นการโบกปูนก็ไม่ต่างจากพิธีกรรมของสุสานจีนนั่นเองแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนี่คือเป็นสิ่งที่ให้ข้อสังเกตและนำมาเสนอว่าในตระกูลของฮุนเซนที่ให้ความสำคัญต่อสมาชิกและตนเองได้ถึงระดับนี้เนี่ยเราจะเห็นเลยว่านี่เป็นระดับที่สูงกว่าระดับองค์กษัตริย์ในแง่ของพิธีการซึ่งในการต่อมาเมื่อน้องสาวของบุญราณีฮุนเซนคือโลกจุมเตียวบุญสามหึงหรือโลกจุมเตียวบุญสุธาก็ได้รับการจัดพิธีแสดงการเคารพศพในหมู่ชนชั้นสูงในหมู่นักปกครองหรือรัฐมนตรีระดับสูงทั้งหมดนักการเมืองนักอิสระชนรวมทั้งทูตานุทูตบางประเทศหลังจากเสร็จสิ้นพิธีกรรมเจ็ดวันของพิธีศพแล้วเนี่ยมีการดองแห่ศพแห่ศพไปบรรจุไว้ในฐานองค์เจดีย์และคราวนี้เป็นเจดีย์ของวัดบุตุมบไตซึ่งก็มีฐานองค์เจดีย์ที่ต่อมาได้รับการทนุบำรุงหรือรื้อฟื้นคล้ายๆกับมีการก่อสร้างองค์เจดีย์อีกแห่งหนึ่งขึ้นมาใหม่ของตระกูลภรรยาฮุนเซนหรือไม่แต่ก็เห็นเลยว่าคือตระกูลฮุนและตระกูลบุญเนี่ยได้ให้ความสำคัญต่อพิธีแห่งความตายอย่างมากตัวอย่างในกรณีของตระกูลบุญนั้นเตโชฮุนเซนก็ได้มาทำพิธีกรรมตั้งแต่แรกจนจบก็เช่นกันกล่าวคือมีการขนหีบศพเข้าไปบรรจุฐานองค์เจดีย์และทำพิธีกรรมไม่ต่างจากกรณีของสมเด็จฮุนเนียงที่วัดกำปงจาม จึงเข้าใจว่าวัดปทุมบไตนั่นเองที่ถูกบูรณะเจดีย์เป็นเจดีย์ประจำตระกูลของตระกูลฮุนทั้งหมดและนี่คือสิ่งที่ดิฉันได้นำมารำลึกหยิบโยงคำทำนายในอดีตของไทยเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปสู่ความเป็นเจ้าเหยียบนาพญาเหยียบเมืองซึ่งอยู่ในวลีกล่าวขานกันมานานในสังคมอุษาคเนย์ซึ่งในกัมพูชาก็มีโดยผู้ที่ทรงอำนาจสูงสุดทางการเมืองของกัมพูชาขณะนี้คือสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเตโชฮุนเซนจึงไม่แปลกใจว่าทำไมได้รับเกียรติยศสามารถที่จะสถาปนาเกียรติยศของตนให้สูงหรือเหนือกว่าเจ้าเหนือหัวหรือองค์กษัตริย์ดังที่เคยเป็นขนบจารีตกันมาแต่โบราณ และวันนี้อภิญญาร้อยแปดแห่งความเนียนมานรันริก แล้วกลับมาพบกันใหม่